สวัสดีครับ วิธีการมองฟังก์ชันวิธีการมองนะครับ มองว่าเป็นอะไรครับ ฟังก์ชันนะครับนะ มองว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งเราใช้นี้อะไรนะครับหนึ่งเราใช้อะไรนะครับหนึ่งใช้อะไร เดี๋ยวลูกเดี๋ยวใช้อะไรครับ ใช้นิยาม ใช้นิยามใช้เป็นหรือยังครับ นิยามบอกว่าไงนะสำหรับทุกๆอะไรครับ x ที่อยู่ในโดเมนของ f จะมีอะไรครับ มี y บางตัวที่อยู่ใน range ของ f นะครับ ซึ่งทำให้คู่อันดับ x y อยู่ใน f นะครับ นี่คือข้อที่ 1 และอะไรครับผม และถ้าเขาบอกว่าอะไรครับ ถ้าคู่อันดับอะไรครับผม x y 1 อยู่ใน f และอะไรครับผมคู่อันดับ x y 2 อยู่ในอะไรครับ f แล้วจะได้ว่า y 1 ของเราต้องเท่ากับ y อะไร y 2 หนูเข้าใจหรือยังลูก นี่คือคู่อันดับนะครับฟังให้ดีนะครับสำหรับทุกๆ x ที่อยู่ในโดเมนของ f จะมี y สักตัวหนึ่งที่ทำให้คู่อันดับ x y อยู่ใน f และคู่อันดับ x y 1 อยู่ใน f และคู่อันดับ x y 2 อยู่ใน f แล้วจะได้ว่า y 1 เท่ากับ y 2 ที่เราเลือกกันไปเมื่อกี้จำได้ไหมครับ ตอนที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้จำได้ไหมผู้ชายทุกคนในหมู่บ้านต้องมีแฟนและรักเดียวใจเดียว อันที่ 2 เรามาดูกราฟครับ กราฟอันที่ 2 คือการ test โดยใช้กราฟนะครับนะ test โดยอะไรครับ วิธีการ graphing นะครับน้องอาจจะไม่คุ้นเคยคำว่า graphing test นะครับนะหรือการทดสอบโดยใช้กราฟฟังก่อนลูกบีมฟังก่อน นะครับขออนุญาตนะครับที่พาดพิงถึงชื่อนะครับ เสียงมันออกวิดีโอนะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาพวกเรามามองคำว่าgraphing test คำว่า graphing test หมายถึงว่า 1 ให้ลากกราฟก่อนครับอันดับแรกเขียนกราฟก่อนดูวิธีการครับ 2.1 อันแรก plot กราฟก่อนนะครับนักเรียน plot กราฟแบบคร่าวๆ plot กราฟของฟังก์ชันนะครับของอะไรครับ plot กราฟของฟังก์ชัน y เท่ากับ fx ก่อนโอเคไหมครับ อันดับที่2นะครับถ้าได้กราฟเสร็จนะครับ 2.2 ลากเส้นนะครับ ลากเส้นอะไรครับผม ลากเส้นตรงนะครับ ตัดนะครับแกน x ขนานแกน y นะครับตัดแกนอะไรครับโทษทีตัดแกน y ขนานแกนอะไรครับ ขนานแกน x นะครับนะ ลากเส้นตรง ลากส่วนของเส้นตรง หรือลากเส้นตรงตัดแกน y ขนานแกน x แล้วพิจารณานี้ครับ ถ้าตัดนะครับ ถ้าตัดเพียง 1 จุดเท่านั้นนะครับ เพียง 1 จุดเป็นไงครับ เท่านั้น อันนี้เป็นไงครับผม ถ้าตัดเพียง 1 จุดเท่านั้นเป็น แต่ถ้าตัดมากกว่า 1 จุดนะครับ ถ้าตัดมากกว่าอะไรครับ มากกว่า 1 จุดเป็นไหมครับ ไม่เป็นจำไว้ดีๆลากตัดแกน x เพียงลากตัดแกน y แล้วตัดกราฟนะครับนะ แล้วตัดกราฟเพียง 1 จุดเป็นนะครับ อันนี้ตัดกราฟนะครับ ตัดกราฟนะ ตัดเส้นกราฟของฟังก์ชัน อันนี้ตัดกราฟเหมือนกันนะครับ ถ้าตัดมากกว่า 1 จุดไม่เป็นลองพิสูจน์ครับ ทุกคนลองพิสูจน์นะครับนะ สมมุติเรามีกราฟอย่างนี้ครับ อันนี้ y อันนี้เป็นอะไรครับ x อันนี้เป็น f อะไรครับ fx ตรงนี้เป็นเนื้อหาของคณิตศาสตร์พื้นฐานก่อนนะครับเป็นเนื้อหาของคณิตศาสตร์พื้นฐานอ้าวน้องลองดูครับ ตรงนี้เป็นฟังก์ชันไหม เดี๋ยวค่อยจดครับตรงนี้เป็นฟังก์ชันไหมครับ เป็นหรือไม่เป็นครับลองดูลากเส้นตัดแกน y ขนานกับแกน x ตัดกี่จุด1จุด2จุดอันนี้ตอบเลยว่าไม่อะไรครับไม่เป็นอะไรครับไม่เป็นฟังก์ชันเข้าใจหรือยังครับนี่ตัวอย่างที่1หนูเข้าใจไหมครับนะอ้าวลองดูครับลองดูตัวอย่างนะครับคุณครูมีกราฟอย่างนี้ลูก อันนี้นะครับ fx y เท่ากับ fx อันนี้บนแกน y อันนี้บนแกน x เป็นไหมครับยังไม่รู้ค่ะเป็นหรือไม่เป็นไม่รู้นักเรียนเป็นไงครับมังกรดูค่ะหนูก็ลากเส้นขนานแกน x ตัดแกน y ตัดกราฟกี่จุดครับ1จุดเพราะนั้นนี้ตอบว่าเป็นอะไรครับเป็นอะไรครับผมเป็นฟังก์ชันโอเคไหมครับเข้าใจได้ยังลูกเข้าใจไหมเป็นฟังก์ชันอ้าวอันที่3ลองดูนะครับอันนี้ตัวอย่างที่1ครูเขียนเป็นเลขไทยอันนี้ตัวอย่างที่เท่าไหร่ครับ2อ้าวลองดูตัวอย่างที่3ครับลองดูตัวอย่างที่3ใส่ข้างล่างก็ต้องใส่ข้างล่างหมดนะครับอ้าวลองดูตัวที่3ตัวอย่างที่3ครับถามว่าเป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นฟังก์ชันทุกคนลองดูครับ ว่าอันนี้เป็นแกนนะครับแกน y อันนี้เป็นแกน x ถามว่าจะเป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นฟังก์ชันก็วาดกราฟก่อนสมมติกราฟของคุณครูเป็นอย่างนี้ครับ เป็นหรือไม่เป็นครับ อันนี้เป็น y เท่ากับ f อะไรครับ y เท่ากับ fx หรือ fx ธรรมดาอันนี้เป็นไหมครับเป็นหรือไม่เป็นน้องๆก็ใช้วิธีการลากกราฟขนานแกน x ตัดแกน y พิจารณาของเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงที่ขนานแกน x ตัดแกน y ว่ามันตัดกราฟกี่จุดถ้ามันตัดมากกว่า1จุดบอกไม่เป็นฟังก์ชันแต่ถ้ามันตัดเป็นไงครับ1จุดบอกว่าเป็นอะไรครับเป็นไหมอันนี้ก็เป็นอะไรครับเป็น f น้องเข้าใจไหมครับลองดูตัวอย่างที่4เลย นะครับตัวอย่างที่4กราฟของครูเป็นอย่างนี้ครับ ครับอันนี้แกน y อันนี้เป็นแกนอะไรครับ x อันนี้เป็นฟังก์ชันไหมเป็นหรือไม่เป็นครับอ่ะส่วนใหญ่ครูขอถามก่อนเป็นหรือไม่เป็นครับเป็นไหมเป็นหรือไม่เป็น เป็นไหมจ๊ะ บางคนบอกครูขาหนูตัดตรงนี้ค่ะ ตัด1จุดค่ะอย่าลืมครับมันต้องตัดตรงไหนก็ได้ให้ได้1จุดถ้าครูตัดตรงนี้แหละครับ โอ้โหซ้ำกันกี่จุด ไม่ใช่2จุดครับเป็นอนันต์จุดเลยใช่หรือไม่ใช่อนันต์จุดเลยครับใช่ไหมครับเพราะตอนเราเรียนจำนวนจริงเราขอบอกว่าจำนวนจริงมันจะเดนส์คำว่ามันจะเดนหมายถึงว่าอะไรครับสำหรับทุกๆจำนวนจริงเราเรียนทฤษฎีค่าเดนแล้วใช่ไหมครับ Archimedean property บอกว่าสำหรับทุกๆจำนวนจริง x y ใช่ไหมครับจะมีจำนวนจริง z โอเคไหมครับสำหรับทุกๆจำนวนจริงอะไรครับผม X y จะมีจำนวนจริงอะไรครับจะมีจำนวนจริง z นะครับจะมีจำนวนจริง z ที่อะไรครับ x น้อยกว่า z แล้วก็ z น้อยกว่าอะไรครับ y หมายถึงระหว่าง x y ใดๆเนี่ยนะครับนะมันก็จะต้องมีตัวที่อยู่ตรงกลางคือตัว z ตัวนี้มีปุ๊บก็ต้องมีตัวที่อยู่ตรงกลางตัวนี้ก็ต้องอยู่ตรงกลางตัวนี้ก็ต้องอยู่ตรงกลางตัวนี้ก็อยู่ตรงกลางตัวนี้ก็อยู่ตรงกลางเหมือนกันเข้าใจไหมครับมันจะขยายเข้าไปนะครับแล้วในขณะเดียวกันนะครับตรงนี้คุณครูขออนุญาตพูดนะครับนะมันจะมีตรงนี้อีกลักษณะของตรงนี้ปุ๊บคุณครูถามน้องๆว่า ช่วง1 2นะครับช่วง1 2สมมติคุณมีช่วงบนเส้นจำนวนจริงนะครับ1 2กับช่วงของอะไรครับ -5 กับอะไรครับ5ถามว่าเท่ากันไหมจำนวนจริงที่อยู่ในนี้เท่ากันไหมครับเท่าหรือไม่เท่าครับเท่าไหม ใช้ทฤษฎีบท dense Archimedean property สมบัติของ Archimedean นะครับนะสมบัติของ Archimedean property นะครับนะมีไหมครับมีไหมมีครับมียังไงครับผมน้องก็ส่งฟังก์ชันแบบหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับส่งไปสังเกตไหมครับนี่เป็นไงครับผมหนูเคยเห็นมุมที่หนูกางออกไหม เคยเห็นมุมที่หนูกางออกไหมครับเห็นไหม หนูคิดว่ามันเท่ากันไหม เท่าอย่าลืมนะครับจำนวนจริงที่อยู่ในช่วงเปิดหรือปิดหรือกึ่งเปิดกึ่งปิดหรือกึ่งปิดกึ่งเปิดหรือช่วงปิด-5 5นะครับในทำนองเดียวกันก็อยู่ในช่วงเปิดปิดหรือกึ่งเปิดปิดหรือกึ่งปิดเปิด1 2ย่อมเท่ากับจำนวนจริงที่อยู่ในนี้แล้วก็ย่อมเท่ากับที่อยู่มากกว่านี้เข้าใจไหมครับเหมือนการส่งกราฟไหมครับทำไมเวลาหนูพิสูจน์ตอนม.2 นะครับในคณิตศาสตร์พื้นฐานบทที่4ใช่ไหมครับในเรื่องของการพิสูจน์ความเท่ากันทุกประการทำไมน้องถึงมีแบบด้านอะไรครับด้านด้านด้านมุมอะไรครับด้านมุมมุมด้านแล้วก็อะไรครับมุมด้านมุมทำไมมันถึงไม่มีมุมมุมมุมล่ะเพราะหนูเรียนอัตราส่วนตรีโกณมิติเบื้องต้นมาแล้วหนูลองดูสิครับสามเหลี่ยมสมมุติตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมหน้าสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมมุมฉากกันแล้วกันครูถามว่า
มุม ด้าน
อัตราส่วนมุมเท่ากันไหม มุมฉากกับมุมฉากมุมนี้สมในกับมุมนี้ใช่หรือไม่ใช่มุมนี้นะครับนะก็สมในกับมุมไหนครับมุมนี้สมในกันไหมครับพอมันสมในกันเป็นไงครับผมถูกไหมถูกไหมครับถ้ามันสมในกันเสร็จปุ๊บนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นไงครับก็จะเรียกว่าเป็นมุมที่มันสมในกันเพราะฉะนั้นครูจึงอยากบอกกับลูกๆบอกว่าสังเกตให้ดีบอกว่าเพราะฉะนั้นพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บครูไปเปรียบเทียบกับมันเดนไงใช่ไหมครับมุมนี้เนี่ยสังเกตดูครับสังเกตแล้วมุมนี้ปุ๊บกับตรงนี้นะครับนะสมมติครูมีสามเหลี่ยมที่คล้ายกันคล้ายกันคล้ายกันสังเกตไหมครับรูปนี้คล้ายกับรูปนี้รูปนี้คล้ายกับรูปนี้รูปนี้คล้ายกับรูปนี้รูปทั้งหมดคล้ายกับรูปใหญ่ก็เหมือนตรงนี้มันเดนส์โอเคไหมครับมันเดนมันมุมมันกลางออกไปนึกภาพออกยังครับกลับมาเข้าเรื่องของพวกเราต่อนะครับกลับมาเข้าเรื่องของพวกเราต่อตรงนี้เป็นฟังก์ชันไหม เป็นหรือไม่เป็น ไม่เป็นลองดูตัวอย่างที่5ครับ เป็นไหมครับ อันนี้แกน x อันนี้แกนอะไรครับ แกน y เป็นฟังก์ชันไหมครับเป็นหรือไม่เป็นครับ
ไม่ ไม่
เป็นหรือไม่เป็น
ไม่
เป็นครับ ตัดกี่จุด 1 จุด เห็นไหมครับ ตัด 1 จุด อ้าว ตรงนี้ครับ ตัวอย่างที่ 6 ครับ ตัวอย่างที่ 5 นะครับ อันนี้ตัวอย่างที่5อ้าว ลองดูตัวอย่างที่ 6 ครับผม ตัวอย่างที่ 6 นะครับ ตัวอย่างที่ 6 อันนี้บนแกน y อันนี้บนแกน x กราฟของครูเป็นอย่างนี้ครับ เป็นฟังก์ชันไหม เป็นหรือไม่เป็น
ไม่
ตัดกี่จุดครับ2 จุด อ้าว อันนี้ไม่อะไรครับ ไม่เป็น f อันนี้เป็นอะไรครับ เป็น f ถ้าคุณครูถามน้องๆก่อน จะเป็นฟังก์ชันถ้าวาดกราฟ ใช้วิธีการทดสอบแบบไหนนะครับ จะทดสอบว่ามันเป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นฟังก์ชัน ให้น้องๆพิจารณาการลากกราฟขนานแกนอะไรครับ ขนานแกน x แล้วก็ตัดแกน y ถ้ามันตัดกราฟเพียง1จุดบอกว่าเป็นฟังก์ชัน แต่ถ้ามันตัดกราฟมากกว่า 1 จุดตอบว่าไม่เป็นฟังก์ชัน โอเคไหมครับ ตอบว่าไม่เป็นฟังก์ชัน ประเดี๋ยวเราจะมีการทดสอบฟังก์ชันอย่างที่ 3 โอเคไหมครับ คือเทคนิคการทำข้อสอบ ซึ่งเดี๋ยวรอให้พวกเราจดเสร็จก่อน โอเคไหมครับ สวัสดีครับ